28 เมษายนนะครับเพื่อที่จะ
ครับในพิธี สวดยันกอบเพชรนะครับก็
ได้รับพระผงยาจินดามณี
จบลงด้วยดี
ไป เรื่องถั่วนะครับรับสังฆทานไม่ใช่สังฆทานรับพระป่านะครับพระป่า
นะครับ นะครับ เดี๋ยวเราต้องรอดูนะครับว่าพิธี
พร้อมไม้ตีบุญ พร้อมไม้ตีบุญ
ต่างๆนะครับ
พร้อมกับ
ว่ามีอะไรมั่งตอนนี้นะครับเดี๋ยว
นำถังนี้ มามอบมาถวายมาทำบุญให้กับวัดสว่างอารมณ์ในวันที่
หลังจาก ทำพิธียันกอบเพชรแล้วนะครับ
27 และ
ก็ลงยันหลังมือ
28 ท่านที่นำถังมาในวันนั้นนะครับท่านจะได้รับผงยาจินดามณี
นะครับยงยันหลังมือเลยนะครับ เรา ทำพิธีแบบนี้นะครับวันที่ 13 45 นะครับ
นะครับเม็ดยาผงยา เม็ดผงยาจินดามณีอย่างแน่นอนนะครับซึ่งผงยาจินดามณีนี้ก็ได้ทำการปรุงและก็ปลุกเสกนะปรุงและก็ปลุกเสกกันใน
วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับวันปีใหม่ไทย สงกรานต์นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ สาธุชนทั้งหลายที่ยังไม่ได้มาร่วมในพิธีนะครับพรุ่งนี้ยังมีโอกาสนะครับ
วันนี้นั่นเองนะครับเอาละครับตอนนี้ท่านจะลงนำขอให้เข้าแถวหนึ่งนะครับ
ได้มา ร่วมบุญร่วมทำบุญกันนะครับที่วัดสว่าง
ขอให้เข้าแถวหนึ่ง และท่านจะบูชาหลวงพ่อทวด
อารมณ์แคแถวนะครับอาจารย์แป๊ะนะครับ
พร้อมกับพยัญแช่น้ำมนต์ผ้ายันกรอบเพชรแช่มนต์
นี่ครับผู้คนมากมาย นะครับ
200 บาท2 รายการนะครับรับได้เลยครับวันนี้รับได้เลยรับผ้าให้เสร็จไปก่อนนะแล้วก็ท่านจะรับ
นี่นะครับ วันนี้วัดสว่างอารมณ์นะครับ วัดแตกจริงๆนะครับมา
ถังไปช่วยวัดนะถังนี้เรียกว่าถัง
นะครับรอบด้านนะครับ
พระป่าถังพระป่า
นะครับนี่ครับโอ้โห
เทพมหาชาติทรงเครื่องและก็เทพพานยักษ์ใหญ่
นี่ครับแย่ง กันนะครับ
นะครับรับถังนี้ฟรีนะฮะเอาไป
เดี๋ยวเราจะรายงานให้ท่านทราบต่อไปนะครับว่ามีพิธีการแบบไหนนะครับ
บอกบุญกันต่อ แล้วเราจะได้อะไรครับเราก็เอามาถวายที่วัดในวัน
ติดตามชมได้ที่ TTVNewsonline นะครับ TTV New ออนไลน์
ใช่ครับรับเอามาถวายวันที่
นะครับ
27 ที่ 8นะแล้วก็หลวงปู่แป๊ะก็จะมอบ
เรามาดูบรรยากาศนะครับ
ผงยาวาสนาธิดามณีให้
หลังจากทำพิธีเสร็จแล้วนะครับ
ถุงหนึ่งนะท่านจะได้ ถุงหนึ่งเลยนะครับ
วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผู้ติดตามผู้รับชมนะครับ
มารับได้เลยนะครับ นี่คือการออกบุญครั้งยิ่งใหญ่อีกแล้วนะครับการออกบุญครั้งยิ่งใหญ่ของวัดสว่างอารมณ์ของเราอีกแล้วครับท่านจะรับภายในไง
เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับเราพบกันใหม่ นะครับ วันนี้ก็ขอ ให้ พระศรีรัตนตรัยนะครับคุ้มครองท่าน
เข้าแถวรอก่อนเข้าแถวรอก่อน
ทุกท่านนะครับขอให้ โชคดีวันปีใหม่ไทย
ตอนนี้หลวงปู่จะมอบพระหลวงพ่อทวด
นะครับผมขอให้บารมี
ให้กับ
หลวงพ่อแป๊ะนะครับคุ้มครองครับสวัสดีครับ
ทุกท่านก่อนนะครับด้วยการทำบุญ 200 บาท ท่านจะได้รับผ้ายันกรอบเพชรแช่น้ำมนต์นะผ้ายันกรอบเพชรแช่น้ำมนต์กรอบเพชรครับ ผ้ายันกรอบเพชรเอาไว้